Hello, hello, hello. สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ Hey guys, welcome to my channel, Asian Mama USA always welcome you. Come on, come on, come join me. Today I'm having some bamboo salads, some vegetable, morning glory, and my purple <laughs> vegetable, and some eggplants, onions, green beans, nappers, beaten melon, cucumber, and wings bean. <coughs> Sorry guys. And some pepper. This is fresh peppers, and this is, I got some, it's called shishito peppers. I believe it's gonna be sweet. This is my first time trying this. I got a request from a friend in YouTube to ask me to find this and try this. So I'm gonna try it. It's called shishito peppers. So we'll see. I got them saute, and I also got fresh. มาจ้ะ มากิน มื้อนี้มากินซุปหน่อไม้นะจ๊ะ ซุปหน่อไม้ซื่อๆ ซุปหน่อไม้ล้าๆ เลยจ้ะ ผักบุ้ง แล้วก็อันอีตู่แก้วนะจ๊ะ บักเขือ บักมะระ หลายอย่างอยู่จ้ะ แล้วนี่เขาเอิ้นชิชิโต้ บักพริกนะจ๊ะ สิเป็นบักพริกหวานนะ จั่งใดก็มาลองกันจ้ะ พี่ดาเพิ่งกินเป็นครั้งแรกคือกันนะจ๊ะ แล้วก็ I got some sticky rice right here, guys. ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย มาจ้ะ มากินกันนะจ๊ะ ก่อนพี่ดาจะไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ดาด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดา แล้วก็เป็นกำลังใจพี่ดาแหน่เด้อจ้ะ ก็มา มาจ้ะ มากินกันเลยเนาะ มื้อนี้ผักหลายจ้ะ I got a lot of vegetable today, guys. I don't know if I gonna be eat everything, but let's eat. Let's try this. Good. แซ่บจ้ะ หวาน มากินอันสดบ้างนี่ อันนี้พี่ดาเผา You saute them, it tastes better. อร่อยจ้ะแซ่บ เพิ่งกินเป็นครั้งแรกเนาะ Still good. เอาจ้ะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆตาสวดๆเลย มาเด้อจ้ะแซ่บนำกัน หมาน้อยพี่ดาจ้ะ My dog is walking around. ย่าง พริกนี่เผาแซ่บจ้ะ I like it. The fresh one not too bad, but better like this. บักพริกอันนี้สดๆบ่เท่าใดจ้ะ แต่ว่าถ้าเผาแล้วแซ่บ กัดเลยเนาะ ผักเนี่ย ผักกินบ่เบิดบ่ต้องห่วงจ้ะ พี่ดาล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นคืน เอาไปล้าง The leftover vegetable, I rewash them, put back in the fridge. I don't throw my vegetable away. ตะปูก็บ่ได้กิน Didn't get to eat. มันหลายผลนะจ๊ะไว้ซับใน <coughs> ผัก อยากกินหลายมื้อแล้วจ้ะ ซุปหน่อไม้แต่ว่าบ่มี ไปบ้านแม่ แม่เพิ่นเลยให้มา My mom give me the bamboo, but I make into the salad myself. แซ่บจ้ะ กัดเอาคักๆเลยเนาะ เฮ็ดกินเล่นก็ได้จ้ะพริกเนี่ย It can be snack. ลืมจ้ะ หลานชายเพิ่นให้เอิ้นกินข้าวนำว่าซั่น เดี๋ยวเอิ้นหลานชายเลยเด้อ มาเด้อแหละ ตู้แหล่เอ้ย ตู้แหล่มากินข้าว ซุปหน่อไม้มื้อนี้ตู้แหล่ My nephew in Thailand, he want me to call him to come eat. So I did, I just call him. He named ตู้แหล่ เพิ่นว่าอยากให้เอิ้น เอิ้นละเด้อ อย่าไห้เด้อบัดนี้ เพิ่นเห็นกินหยังหลายเพิ่นก็ไห้ ว่าบ่เอิ้นเพิ่น แซ่บจ้ะ เอาสิเลยเนาะ หูบน้ำหน่อไม้ แซ่บ So good, guys. This is my lunch. But I really like this pepper. พี่ดามักจ้ะ Thank you, my FC, for introduce me to this pepper. I never had it before, but now I do, and it's good. กินมันเบิดจ้ะ บักเขือ Sweet iced tea. ชาเย็น ชาหวานจ้ะ อิ่มแล้วจ้า พี่ดาก็สิไปแล้ว ก็ Thank you everybody for coming and join me today. I hope you guys have a good day, and I will see you guys next time. ก็ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้ร่ำรวยสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ เฮาพ้อกันคลิปหน้านะ I'll see you guys next time. Be good, guys. Bye.